กรณีของ Minor International นะครับก็ ดูแล้วเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีนะคุณสุภชัย
ครับ
จากก่อนหน้านี้เขาไม่มีการกำหนดในเรื่องของนโยบายการจ่ายเงินปันผลว่าจะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ของกำไรสุทธิ
อืม
คือเป็น นโยบายแบบอิสระก่อนหน้านี้
อา อาใช่
คือสถานการณ์ดีก็จ่ายสถานการณ์ไม่ดีก็ไม่จ่าย
ครับ
สถานการณ์ดีน้อยหน่อยก็อาจจะจ่ายน้อยหน่อย
อืม
นะแต่ล่าสุดเขามีการแจ้งข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายการจ่ายเงินปันผล ซึ่งนโยบายเดิมเนี่ยนะครับก็คือมีจะมีการจ่ายเงินปันผลโดยพิจารณาจากศักยภาพการเติบโตของผลการงานและแผนการลงทุนการขยายงานข้อกำหนดตามสัญญาเงินกู้หรือหุ้นกู้ของบริษัทและบริษัทย่อยรวมถึงความจำเป็นและความเหมาะสมในอนาคตเพื่อสร้างผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นในอนาคต โดยที่บริษัทและบริษัทย่อยไม่ได้กำหนดอัตราการจ่ายเงินปันผลที่แน่นอนในแต่ละปี
ครับ
นโยบายในการจ่ายเงินปันผลของบริษัทและบริษัทย่อยจึงพิจารณาจากผลประกอบการของบริษัทเป็นหลัก
อืม
อันนี้คือนโยบายเดิม
อา เดิม
มานโยบายใหม่เป็นยังไงครับ
ครับ ก็นโยบายใหม่ก็มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะฮะ จากการดำเนินงานตามงบ เอ่อ งบ งบ งบการเงินรวมในแต่ละปีนะครับ โดยหักจากทุนสำรองตามกฎหมายและทุนสำรองอื่นๆนะครับ การจ่ายปันผลจะพิจารณาจากปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น ผลประกอบการของบริษัท สภาพคล่อง แผนการลงทุน การขยายธุรกิจ และการดำรงสถานะทางการเงินนะฮะ ทั้งนี้ก็อยู่ภายใต้การประกาศของคณะกรรมการของบริษัทเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับ
ถามว่านโยบายการจ่ายเงินปันผลตรงนี้มีความสลักสำคัญอย่างไร
ครับ
แน่นอนครับในส่วนของการลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบัน
อืม สถาบันนะ
โดยเฉพาะนะเขาก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยที่แตกต่างกันไป
ครับ ครับ
บางกองก็ระบุว่าจะต้องลงเฉพาะในหุ้นบลูชิพ
อืม
บางกองระบุว่าจะต้องลงเฉพาะในหุ้นบลูชิพที่มีนโยบายการจ่ายปันผล
ครับ อาครับ
อ่าอย่างชัดเจน
อย่างชัดเจน อา อย่างชัดเจน
อ่าว่าจะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เพราะทั้งหมดเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับเรื่องการบริหารความเสี่ยง
อะฮะ ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน
อืม
ฉะนั้นแน่นอนการปรับเปลี่ยนนโยบายตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างเสถียรภาพให้กับการลงทุนในหุ้น MINT เนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้น
อืม
แน่นอนว่านั่นเองก็หมายถึงว่ามันเป็นการเปิดทาง
ครับ
ให้มีกองทุนอีกจำนวนมาก
อือฮึ
ที่ก่อนหน้านี้ อาจจะไม่เข้าไม่สามารถเข้ามาลงทุนในตัวของ MINT ได้
อา ใช่
เพราะไม่มีการกำหนดนโยบายการปันผลขั้นต่ำแต่พอวันนี้มีแล้ว
อือ ๆๆ อา
อ่านะฮะมันก็จะเป็นทริกเกอร์อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ทำให้เกิดแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมได้
อือฮึ
อ่าอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญอันดับต้นๆเลย
อา ใช่
อันดับสองเนี่ย
ครับ
นะฮะมันเป็นการบ่งชี้ถึงสถานการณ์
อือฮึ
การดำเนินกิจการที่มีทิศทางดีขึ้น
อืม
อย่างมีนัยสำคัญคือก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ปฏิเสธไม่ได้มันลุ่มลุ่มดอนดอน
อือฮึ อา ใช่
ไปตามผลกระทบที่เกิดจากโควิด สิบเก้า
อะฮะ
นะฮะแต่มาวันนี้อะไร มันก็เริ่มที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นมันก็ทำให้สามารถกะเกณฑ์
อืม
แผนการลงทุนแผนการบริหารสภาพคล่อง
ครับ
ได้มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการกำหนดนโยบายปันผลแบบตายตัว
อา
ว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกำไรสุทธิในแต่ละปี
อา ใช่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ลองไป เสาะแสวงหาตัวเลขมาเป็นการเทียบเคียงแล้วกันนะครับ
อืม
เป็นการเทียบเคียงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้นะครับ ไมเนอร์เองนะครับ เรื่องของ เอ่อ เงื่อนไขของการจ่ายปันผลเนี่ยสามารถจ่ายได้ทันทีเลย เพราะเนื่องจากว่าเขามีกำไรสะสมอยู่ สี่ร้อย
อ่า
กว่าล้านบาท
จ่ายได้ทันทีเลยเนี่ยก็คือไม่ได้มีผลขาดทุนสะสม
ครับ อ่า ไม่มีผลขาดทุนสะสมอยู่
ในทางกลับกันมีกำไรสะสม
อ่า มีกำไรสะสมอยู่ประมาณ
อยู่สี่ร้อยกว่าล้านบาท
สี่ร้อย กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปดูนะครับ ผมก็ไปเทียบเคียงกับตัวเลข consensus ที่เขาประเมินกันว่าเอาปี หกห้า นี่แหละ
อืม
MINT เนี่ยจะมีผลกำไรเท่าไหร่
อืม
อ่า ตัวเลขที่ออกมาก็มี เอ่อ ตัวเลขเป็น consensus นะฮะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท อันนี้กลมๆฮะ
กลมๆนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท
ครับ
มันจะคิดออกมาเป็นมูลค่าต่อหุ้นนี่อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
อ่า ถ้าคิดเป็นปันผลก็จะอยู่ประมาณสัก เก้า สตางค์ถึง สิบ สตางค์
อันนี้บนสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือขั้นต่ำเลย
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำที่สุดแล้วของนโยบายใหม่ที่ออกมา
อ่าอ่า อ่า ใช่
จะตกอยู่ประมาณ
เก้าถึงสิบ สตางค์
เก้าถึงสิบ สตางค์
อือฮึ
โอเคอันนี้บนเงื่อนไข สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท
ครับ
ที่เป็นประมาณการสำหรับปีนี้
อ่า ใช่
โอเคละปีนี้มันเป็นปีแรกที่เพิ่งจะเริ่มเริ่มฟื้นกันได้จริงๆจังๆนี้มองภาพไปถึงปีหน้าที่ว่าสถานการณ์มันจะกลับมาเป็นปกติ
อือฮึ อ่าใช่ อือฮึ ครับ
หรือว่าเกือบจะปกติได้ทั้งหมดละ
อือฮึ
ประมาณการ
ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบหก ล้านบาท
จากปีนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาทขึ้นไปเป็น ห้าพัน ล้านเศษๆนะ
ครับ
ปีหน้า
อ่า
ฉะนั้นคิดออกมา เป็นมูลค่าต่อหุ้น
อือฮึ
ตามนโยบายการปันผลขั้นต่ำคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะอยู่ที่
ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น
ก็ตีกลมๆสัก สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น
อ่า ใช่
อันนี้ไม่ได้บอกว่าเขาจะปันเท่านี้นะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้แค่ทำคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
มาให้ดูกัน
มาให้ดูกันนะครับเออ
นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน ล้านเศษๆ
อือฮึ
จะตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น
อ่า ใช่ นะครับอือฮึ
โอเค ตามนั้น
ครับ
นะ ทีนี้พูดถึง MINT แล้วเนี่ยคุณสุภชัยฮะ
ครับ
เมื่อวานทางเอ่อขออภัยไม่ใช่เมื่อวานนะฮะ เอ่อ <laughs> ขออภัยในสคริปต์ไม่ได้ระบุมาว่าเมื่อไหร่แต่ก็เร็วๆนี้
อ่า หลายวันก่อน อ่า อ่า เร็วๆนี้
ทีมงานผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะว่าหลังทำสคริปต์ของ Opp Day เนี่ย ให้ใส่วันที่มาด้วย ว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลเมื่อไหร่
อือฮึ
เอ่อมีกรณีที่ล่าสุดนะฮะทาง ผู้อำนวยการกลุ่มฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ คุณ นิมดาอาทิตย์พงศ์ จากทาง Minor International นะครับได้ไปเปิดเผยข้อมูลภาพรวมธุรกิจของบริษัทผ่านงาน Opportunity Day ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ว่าในช่วงไตรมาสสามนะฮะที่ผ่านมาบริษัทพลิกมามีกำไรสุทธิได้
อือฮึ
สี่พันหกร้อยแปด ล้านบาท จากงวดเดียวกันของปีก่อนขาดทุนอยู่ สี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท โดยเป็นผลมาจากรายได้จากการดำเนินงานขยายตัวขึ้นถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
กระโดดมาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท
ครับ
ทีนี้มองต่อเนื่องไปถึงแนวโน้มผลประกอบการในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีหน้า จะเติบโตได้ดีกว่าช่วงก่อนโควิดระบาด ในช่วงปี หกสอง ด้วยซ้ำไป
อืม
โดยได้รับปัจจัยหนุนมาจากการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของการเดินทาง ทั้งการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวและเพื่อการทำธุรกิจ ซึ่งปัจจุบันยอดจองห้องพักหรือว่า Booking นั้นมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มธุรกิจโรงแรมทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ รวมถึงที่ยุโรป ออสเตรเลีย และมาลดีฟ มีการฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และก็จะมีในส่วนของธุรกิจร้านอาหาร ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีน ก็สามารถกลับมาสร้างผลประกอบการให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง บริษัทเตรียมงบลงทุนนะครับสำหรับปีหน้าไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อใช้ขยายและปรับปรุงโรงแรม รวมถึงร้านอาหารในเครือ โดยในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็เตรียมที่จะมีการเปิดโรงแรมเพิ่มอีกสองแห่ง ในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลี ส่วนปีหน้าเตรียมจะมีการเปิดโรงแรมเพิ่มขึ้นอีกหกแห่ง
อืม
ข้อมูลตรงนี้มันก็จะไปสอดคล้อง
ครับ
กับการประเมินเรื่องของเงินปันผล
อาใช่
ของ MINT ในช่วงปีหน้าด้วยนะที่ว่าประมาณการตอนนี้
อือฮึ
consensus อยู่ที่ ห้าพัน ล้านเศษๆ
ครับ
แต่เชื่อได้เลยครับว่าประมาณการนี้เดี๋ยวมันจะต้องมีการปรับกันอีก รอดูผลประกอบการงวดไตรมาสสี่
อืม อาๆๆ
แล้วก็เช่นกันรอดูผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่งปีหน้า
ครับ
ผมว่ามันจะต้องมีการปรับขึ้น
อืม
เพราะการประเมินสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
นะฮะแน่นอนว่าการกลับมาฟื้นตัว
อือฮึ
มันทำได้แค่ฟื้นตัว
อาๆๆใช่
แต่ว่ามันจะดีถึงช่วง pre covid เลยหรือเปล่านั้น
อือฮึ
ยังไม่มีใครคาดคิด แต่สัญญาณล่าสุดที่ทางผู้บริหาร
อืม
MINT ส่งออกมาเนี่ย
ครับ
คือผลประกอบการในช่วงปีหน้า จะมีการเติบโตได้ดีกว่าช่วงโควิดเอ่อก่อนโควิดอีกด้วยซ้ำไป
อาๆ
ฉะนั้นแน่นอนฮะถ้าเกิดขึ้นจริง
ครับ อืม
การปรับประมาณการต้องมา
อืม
ถ้าการปรับประมาณการมาและตัวเลขจริงออกมาตามนั้น
ครับ
ปันผลมันจะสูงกว่าที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่
อาใช่
แล้วก็ย้ำว่าเมื่อกี้คิดกันบนสมมติฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือขั้นต่ำเท่านั้น
อาใช่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าติดตามและอย่าลืมนะครับว่า MINT เองในช่วงของก่อนโควิดเนี่ยตอนนั้นยังไม่มี เอ็น เอช Hotel เข้ามาเท่าไหร่นะ อ่าเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะฮะการเติบโตในแง่ของธุรกิจโรงแรมเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักและตัวหลักในแง่ของการทำกำไรเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ